กาญจนบุรี โค้งสุดท้าย ผู้สมัครในพื้นที่ลงเดินพบประชาชน ขอคะแนนกันถี่ยิบ แต่ละคนต่างมั่นใจ เสียงตอบรับดีมาตลอด ฝากเลือก สส.เขตบัตรสีม่วง ส่วนเลือกพรรคบัตรสีเขียว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในพื้นที่จังหวัดกาญ ผู้สมัครแต่ละพรรคลงพื้นที่ช่วงโค้งสุดท้ายกันถี่ยิบ ผู้สมัครทุกพรรคส่งบัตรของตนเองไปตามบ้านกันเกือบทุกครัวเรือน ส่วนตามตลาดนัด ตลาดสด ซึ่งเป็นแหล่งหาทอง ในการขอคะแนนของผู้สมัครทุกท่าน ซึ่งก็จะมีทั้งผู้มีสิทธิ์เลือกได้ กับผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกปะปนกัน ผู้ไปค้าขาย บางรายก็เป็นคนนอกพื้นที่ แต่ผู้สมัครแต่ละท่านก็ใจกว้าง ได้บอกฝากให้ช่วยเลือกคนของพรรคตนเองในจังหวัดนั้นๆอีกด้วย จากการสอบถามผู้ค้าขายในตลาดสดจากหลายพื้นที่ ทั้งผู้ค้าขายกันเอง และประชาชนที่ไปจ่ายตลาด ต่างแจ้งว่า ผู้สมัครบางรายกระแสตก สาเหตุเนื่องจากมีการย้ายพรรค จากที่เคยได้เป็นสสมา แต่ปัจจุบันกลับมาย้ายไปอยู่พรรคใหม่แทน ทิ้งพรรคเก่า แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ว่า การที่เขาย้ายพรรคเขาก็น่าจะมีเหตุผลของเขา ก็ต้องดูกันว่า หลังจากที่มีการลงคะแนนแล้ว ผลจะออกมาเช่นไรต่อไป เขตเลือกตั้งที่ 1 พลเอกสมชายวิษณุวงศ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนเขตเลือกตั้งที่ 1 มาหลายสมัย และครั้งนี้มาลงสมัครในนามพรรคภูมิใจไทย ได้หมายเลข 6 ได้กล่าวว่า เพื่อขอสานงานต่อ และจากที่ได้เดินลงพื้นที่มาตลอด โดยเฉพาะในโค้งสุดท้ายนี้ จนถึงวันนี้ เสียงตอบรับจากประชาชนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาก มีประชาชนสอบถามถึงนโยบายที่จะเข้าไปสานต่อ เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรี และประชาชนได้ฝากให้ดูแลเรื่องปากท้อง การทำมาหากินของพี่น้องประชาชน ซึ่งในปัจจุบันเราก็ทราบดีว่า หลังจากสถานการณ์โควิด-19 และนโยบายของพรรคภูมิใจไทย ได้มีนโยบายในการแก้ปัญหาปากท้องมาโดยตลอดแล้ว แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพ แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนอยู่ตลอดเวลา สุดท้าย ขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่าน วิงวอนให้ท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในการเลือกตั้งครั้งนี้ จะมีบัตร 2 ใบ บัตรสีม่วงสำหรับเลือกผู้แทนเขต หรือสส ส่วนบัตรเลือกบัญชีรายชื่อ หรือพรรคนั้นจะเป็นบัตรสีเขียว ขอฝากกรุณาประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกให้ถูกต้องตามที่ท่านต้องการ แล้วจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน สำหรับบรรยากาศเขตเลือกตั้งที่ 2 มี 3 พรรคลงพื้นที่พร้อมกัน ประกอบด้วย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคเพื่อไทย พรรคเปลี่ยน ผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ นายฉัตรพันธ์ เดชกิจสุนทร ผู้สมัครหมายเลข 6 เขตเลือกตั้งที่ 2 ได้ออกเดินพบปะประชาชน และได้ไปพบกับนายชูศักดิ์ แม้นทิม ผู้สมัครเบอร์ 7 พรรคเพื่อไทย เขต 2 นายบุญฤทธิ์ ธรรมสร พรรคเปลี่ยน ได้เดินไปเจอกันในตลาดนัด ต่างเข้ามาทักทายกัน นายฉัตรพันธ์หรืออดีต สส.แมนกล่าวทักทายด้วยสีหน้าที่แจ่มใส ทั้งสองฝ่ายบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องของอนาคต จากนั้นได้แยกกันไปเดินพบปะประชาชนต่อไป โอกาสนี้นายชูศักดิ์แม้นทิม อดีตสจ.หลายสมัย ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเขตเลือกตั้งที่ 2 เบอร์ 7 ได้กล่าวกับสื่อว่า ทางพรรคแจ้งว่าอย่าคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์ ให้ผู้สมัครของพรรคทุกท่านอย่าได้ประมาท แม้พรรคบอกว่าจะแลนด์สไลด์แล้วก็ตาม ก็ขอให้ผู้สมัครลงพื้นที่ย่ำจนถึงวันสุดท้าย และตนเองเดินมาตั้งแต่เริ่มหลายอาทิตย์แล้ว เสียงประชาชนตอบรับดีมาก การเดินก็เลยไม่เหนื่อยมากนัก สุดท้ายโค้งสุดท้ายฝากประชาชน การทำงานที่ผ่านมาในท้องถิ่น มันก็อยู่เฉพาะพื้นที่ แต่เพื่อประเทศชาติ 8 ปีที่ผ่านมา ทุกคนก็แย่มานานพอสมควร คิดว่าทำอย่างไร จะให้พี่น้องชาวกาญจนบุรี อยู่ดี กินดี จึงผันตัวมาลงสมัครอาสาเข้าไปรับใช้ประชาชน ในสนามระดับชาติในครั้งนี้
ครับ ในการที่เราได้ลงพื้นที่มาโดยตลอด และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโค้งสุดท้าย การตอบรับของพี่น้องประชาชนก็ ดีมากครับ เราได้รับการ ตอบรับได้รับการสอบถามถึงเรื่องราวหรือว่าปัญหาต่างๆที่จะเข้าไปดำเนินการ เราก็ได้ตอบหรือว่าเราก็ได้เสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกคนครับ
ครับ กระแสมีจากที่เราเดินเนี่ย มีกระแสจากชาวบ้านประชาชนเขาฝากอะไรเป็นพิเศษครับตรงนี้
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะฝากเรื่องของการทำมาหากิน ซึ่งในปัจจุบันเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเราเพิ่งฟื้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด นี้นโยบายของพรรค ได้ดำเนินการมาโดยตลอดนั้น เรามุ่งเน้นในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องปากท้องอยู่แล้ว แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของคุณภาพชีวิตอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับสุดท้ายอยากจะฝากประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายยังไงครับเชิญชวน
ก็ ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ออกไปเลือกตั้งนะครับ โดยการเลือกตั้งนี้ครั้งนี้จะเป็นบัตร2ใบ บัตรสีม่วงสำหรับเลือกผู้แทนเขตต่างๆ โดยเป็น หมายเลขอย่างเดียว แล้วก็มีช่องกากบาทสำหรับบัตรสีม่วง ส่วนบัตรเลือกบัญชีรายชื่อหรือว่าพรรคนั้นจะเป็นบัตรสีเขียว ก็จะมีหมายเลขมีตราสัญลักษณ์ของพรรคแล้วก็มีชื่อพรรคและก็มีช่องกากบาท เพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาให้พี่น้องทุกคนไปใช้สิทธิ์ แล้วก็เลือกตั้งให้ถูกต้อง แล้วจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
7สจเจี๊ยบนะคะ เบอร์7นะคะจำมาให้ดีนะคะ
เจ็บและเคยจำ
อ่า
อ้าว
พี่เจี๊ยบ
อ้าวสวัสดีโอ้โห
อ๋อนี่
นี่หันมาหน่อยหันมาหน่อย
นี่
โอเคเดี๋ยว
อ๋อ
สมานฉันท์ สมานฉันท์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคุณเดชเมืองกาญครับฝากด้วยครับ
พรรคก็บอกว่าอย่าคิดว่า พรรคเพื่อไทยและสไลด์ต้องย่ำ ตึงถึงวันสุดท้าย ครับ ตอนนี้ผมเดินมาเป็นระยะก็หลายอาทิตย์ก็พี่น้องประชาชนตอบรับดี ก็ การเดินก็ไม่เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองครับ ฮะ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรประชาชนเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้ว
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี คนเราท้องถิ่นก็อยู่ตรงนี้แต่ว่าเพื่อประเทศชาติเราต้องดำเนินการที่ว่า8 ปีเราก็แย่มานานแล้วทำยังไงให้ประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดกาญอยู่ดีกินดีครับ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหรวาริน รายงาน